วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย แก่นแท้ของคุณธรรม ห้า ประการ ได้แก่ การฝึกฝนน้ำใสใจจริง ฝึกฝนความดีให้มากล้น เพิ่มทวี อุดมสมบูรณ์ และทั่วปฐพี สำหรับแก่นแท้ของคุณธรรม ห้า ประการของวิถีธรรมชาติที่ต้องฝึกฝนและพิสูจน์ได้จริง คำว่าฝึกฝนนี้คือเคล็ดลับสำคัญอันดับที่สองของบทนี้ ได้แก่ การฝึกฝนน้ำใสใจจริง ฝึกฝนความดีให้มากล้น เพิ่มทวี อุดมสมบูรณ์ และทั่วปฐพี ข้อที่หนึ่ง การฝึกฝนให้ตนมีคุณธรรม ความสำคัญอยู่ที่ น้ำใสใจจริง ผู้มีระดับต่ำฝึกฝนเต๋า จะแสวงหาเทคนิค ผู้มีระดับกลางฝึกฝนเต๋า จะยึดติดกับคำสอน ผู้มีระดับสูงฝึกฝนเต๋า จะฝึกฝนตนเอง เต๋าอยู่ในใจเราเอง ฟังคำแนะนำจากจิตภายใน ลงมือทำจริง จึงจะเปลี่ยนแปลงนิสัยได้ เมื่อทำได้จริง จึงจะสั่งสมคุณธรรมได้จริง การฝึกฝนคุณธรรม ไม่อาจฝึกฝนให้สำเร็จอย่างสบายๆได้ มีเพียงการใช้รู้เพิ่มเมื่อศึกษา บวกกับฝึกธรรมะบกพร่องลดน้อย จึงสามารถรู้เก่ารับใหม่ได้ การฝึกฝนคุณธรรม มิใช่การทำให้ผู้อื่นดู แต่เพื่อขัดเกลาจิตใจของตน ขัดเกลาจนถึงอูเหวย และมีความเป็นหนึ่ง เช่นนี้ คุณธรรมที่ฝึกฝนมาจึงจะเป็นจริงและบริสุทธิ์ หากแสวงหาเต๋าจากภายนอก นั่นคือการกระทำที่สวนทางกับเป้าหมาย ข้อที่สอง การฝึกฝนให้คนทั้งครอบครัวมีคุณธรรม ความสำคัญอยู่ที่ ความดีจะมากล้น ครอบครัววงตระกูลรักใคร่ปลองดอง ลูกหลานมีความสุข คือสัญลักษณ์ของความประพฤติที่มีคุณธรรมมากล้น คุณธรรมคือภูมิปัญญาและความสามารถที่เปรียบเสมือนน้ำ พ่อแม่หลายคนคาดหวังให้ลูกประสบความสำเร็จ แต่ยิ่งเร่งรัดให้สำเร็จมากเท่าไร ความสัมพันธ์ยิ่งตึงเครียด หากเราอยากให้ลูกมีวินัย เราเองต้องมีวินัยก่อน อยากให้ลูกมีมารยาท ตนต้องมีมารยาทก่อน อยากให้ลูกตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เราต้องควบคุมการพร่ำบ่นสั่งสอน และจัดการกับวิสัยทัศน์ต่อชีวิตของตน ให้ชัดเจนก่อน เริ่มต้นก้าวแรกของการเรียนรู้ที่ตนเองก่อน การศึกษาเพื่ออุดมการณ์คือความสุข เมื่อพยายามย่อมมีผลลัพธ์ หากคนเราไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ก็ยากที่จะทำให้ดีได้ ยิ่งอุดมการณ์ดีงามเท่าไร ให้คุณแก่ผู้อื่น และยิ่งใหญ่มากเท่าไร คนเราจะยิ่งมีแรงขับเคลื่อน ชีวิตที่มีอุดมการณ์ แม้จะยากลำบาก ก็เป็นความสุข การศึกษาเพื่ออุดมการณ์จึงเป็นสิ่งที่มีความหมาย ข้อที่สาม ฝึกให้คนทั้งหมู่บ้านมีคุณธรรม มีความสำคัญอยู่ที่ ความดีจะเพิ่มทวี เมื่อก่อตั้งเป็นประเพณีของครอบครัวสำเร็จ จึงสามารถเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมประเพณีได้ นำพาให้คนในหมู่บ้าน และบ้านใกล้เรือนเคียง มีความปรองดอง รักษาความสงบสุขของท้องถิ่นได้ยาวนาน จิตใจของคนเรากว้างใหญ่เพียงใด สถานธรรมก็ใหญ่เท่านั้น หากใช้บ้านใกล้เรือนเคียง เป็นสถานธรรม เพื่อฝึกฝนคุณธรรมและพิสูจน์เต๋า เมื่อครอบครัวหนึ่งทำได้ ครอบครัวอื่นๆ จะได้รับผลสะท้อนไปด้วย ยกตัวอย่าง การแยกขยะ หากในใจทุกคนรักสิ่งแวดล้อม ก็จะเริ่มต้นจัดการขยะด้วยตนเอง ค่อยๆบ่มเพาะการแยกขยะจนเป็นนิสัย ความมีคุณธรรมประเภทนี้ จะค่อยๆพัฒนาขึ้น จนกระทั่งพลิกโฉมใหม่ไปทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านที่มีคุณธรรม บ้านเรือนสะอาดสะอ้าน ภูเขาเขียวชอุ่ม น้ำใสสะอาด มูลเหตุอยู่ที่จิตใจ คนมีความสะอาด ข้อที่สี่ ฝึกคนทั้งประเทศให้มีคุณธรรม มีความสำคัญอยู่ที่ ความดีจะอุดมสมบูรณ์ ประเทศใดที่เทิดเต๋าทูลคุณธรรม จะสามารถนำพาให้ประชาชน มีประเพณีนิยมที่เรียบง่าย ปรองดอง และอุดมสมบูรณ์ได้ ในการฝึกปฏิบัติ เมื่อไม่เป็นไปดังที่คาดหวัง ต้องสำรวจและปรับปรุงตนเองให้ดี เมื่อบรรลุผลที่หวังไว้ ต้องเผื่อแผ่ให้คนทั่วหล้า เมื่อไม่ประสบความสำเร็จ ให้ใช้ช่วงเวลาที่สงบเงียบให้ดี ตั้งสมาธิอยู่ที่การฝึกฝนเต๋า หล่อเลี้ยงคุณธรรม และพัฒนาตนให้สมบูรณ์ เมื่อโอกาสมาถึง จึงจะเปล่งแสงแห่งคุณธรรมอันดีงามของตน บริหารประเทศ และสร้างสันติภาพแก่ทั่วล่า เป้าหมายของการฝึกฝนคุณธรรม อยู่ที่อูเหวย ไร้อัตตา และไร้นาม อูเหวยคือการไร้แผนการ ไร้อัตตาคือการไร้ประโยชน์ส่วนตน ไร้นามคือไม่มีจิตที่มุ่งผลประโยชน์ เมื่อมีคนเช่นนี้มากๆ ร่วมกันทดแทนบุญคุณประเทศ ทุ่มเทให้กับการงาน ประเทศชาติย่อมต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ข้อที่ห้า ฝึกคนทั้งโลกให้มีคุณธรรม มีความสำคัญอยู่ที่ ความดีจะมีทั่วปฐพี หากคนทั่วล่ามีเต๋า สรรพชีวิตจะเกิดและเปลี่ยนแปลงเอง ทุกชีวิตจะสงบสุข อยู่ในวิถีทางของตน นี่คือสภาวะที่ดีงาม ที่ทั่วโลกเพื่อส่วนรวม ทุกคนมีความเสมอภาค คำว่าทั่ว หมายถึง ทั่วไป และมีความเสมอภาค นี่คือมีจิตใจแห่งความซื่อตรง และยิ่งใหญ่เต็มเปี่ยมอยู่ทั่วล่า ให้ประโยชน์ทั่วไปแก่สรรพชีวิต โดยไม่มีความแตกต่าง การฝึกฝนคุณธรรม คือการฝึกฝนเต๋า หากเต๋าไม่ดับ คุณธรรมก็ไม่ดับ การฝึกฝนคุณธรรม คือการขยายชีวิตให้กว้างออกไป มีคุณธรรมยิ่งสูงเท่าไร ชีวิตจะยิ่งสว่างไสว ยิ่งสามารถส่องสว่างให้ตน และผู้อื่นได้มาก และส่องสว่างไปทั่วปฐพี อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม